อันดับแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ของท่านขึ้นมา จากนั้นให้เข้าไปที่เว็บ mughuay.ltd ที่หน้าแรกของเว็บให้ท่านทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านให้ถูกต้อง จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่บริการของทางเว็บ MugHuay สังเกตแถบเมนูด้านบนให้เลือกที่แทงหวย จากนั้นเลือกที่หวยหุ้น และเลือกประเทศที่จะแทง โดยมีมากกว่า สิบสาม ประเทศให้เลือกเล่น ต่อมาให้เลือกประเภทหวยหุ้นที่จะแทง และให้ทำการใส่เลขที่จะแทงเดิมพัน ถัดมาให้เลือกที่ปุ่มใส่ราคาด้านขวา และให้ใส่ราคาเดิมพันที่ช่องจำนวนเงิน จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มยืนยันการซื้อที่มุมด้านล่าง ตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องก่อนกดปุ่มยืนยันการซื้อ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ